ใส่ใส่ครับตัวนี้ใส่ใส่อ่อนนะครับ ใส่อ่อนคัดแล้วบ่ขมบ่ขม
ใคร
คัดแล้วเรียบร้อย
เออพี่พี่ไปพี่พี่ปา
ข้าวเหนียวได้ไหมครับ ทานข้าวเหนียวได้ไหมลูก นะครับมาดิจะพามาย่างหมูครับผมวันแม่ครับผม นี่จะพาหน่อยไหวแม่ย่างหมูเมนูหมูนี่ให้หน่อยกินครับก็หนึ่งข้าวเหนียวข้าวเหนียวหนึ่งเลยครับพี่น้อง สามชั้นก็ใส่ครับนี่ มักเรียบร้อยครับ นี่ใส่นี่สามชั้นครับผม สามชั้นย่าง ไฟแห้งผม ย่างแห้งๆแซ่บพี่น้อง บ่ได้ไปไสครับวันนี้อยู่เฮือน มันแม่พอดีมื้อนี้ ไปสิพาเด็กน้อย ไหว้แม่ครับปลูกฝังเขาครับผมใหญ่ขึ้นมาเพิ่นสิได้รู้ เอ้า ไอ้ผมย่างหมูครับมื้อนี้ มีมีย่างหมูก็ ว่าจิตำบักหุ่งนำครับมื้อนี้ ตำซั่ว เสียบาทไปซื้อมะฮุงจักกี่มาบ่มาดอกพี่น้องเอ้ยถ้ามาก็ได้ตำล่ะก็ได้เห็นเมนูแล้วครับอยู่ตลาด ไปแต่หกโมงแลงบ่ทันมาอยู่
พุ่นละ หาทุ่มพุ่นละ
<laughs> เพิ่นว่าจิต้มแซ่บบ่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีเมนูต้มแซ่บกับปากน้ำพร้อมมื้อนี้ รอบเสียบาทมาครับผม โอ้หอมพริกไทย อ่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันทีนึงครับผมย่างกันให้มันแห้งๆกันให้มาเบิ่งกันทีนึง ย่างเหลืองๆงามๆมัน มาเด้อโยน แต่ยังกินคือได้ถือถุง
มะละกอไปตำ
ฮะ มานั่งเล่นน้ำกันนี่ย่างหมูกินมานี่ โอ้ข้าวเหนียวห่อก็ได้แล้วครับผม นี่พี่น้อง เนี่ยไปสายกันครับพี่น้อง
คลิปไว้หน่อยพี่โทรศัพท์อัดคลิปไว้ไหน
เอาอะไรให้คนมันน่าอร่อยไหม
เดี๋ยวไอ้เสียเอาลง story
แต่ไม่อร่อยแน่นอน
อัดคลิปตอนไอ้ย่างนะ
อร่อยไหมกินโคตรอร่อยชิมหน่อยได้ไหม
เขาสิบอกนะเขาสิบอกนะ
ไหนเส้นมะละกออยู่ไหน
อยู่กับ
ติดมือ
ขอชิมหน่อยนะ
เอาพี่ตั้มตำเพิ่ม
บ้า ปลาก่อน โอ้ย อามีทำขายได้ยัง อร่อยแล้ว
ไหน
โอ้หอนหอนพี่น้องเลย หอน ปึ๊บ เอาเลี้ยวบาด
มันแย่งฉันอ่ะ
เรียบร้อย
รอถ้วยจานรอ
มาครับ
พ่อย่างหมูก่อน
สุกเรียบร้อย ครับหั่น
ลินไอ้นั่งรอเลยน้องพิม
เออ
นั่งลง
ขอชิม
เอาฝาชีขึ้นลูก เดี๋ยวอาบาสสับอยู่
ว้าวลำบาก
เออ ช้ำๆนะครับนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่
ใช่แค่นี้
ไม่ได้
เออ
กิน
แม่
ไม่ไม่ไม่เออจริงจริงจริง
พี่พิมพ์บอกว่าทำไมที่นี่กินน้อยจัง
ไม่หมายถึงคนจีน
สามสั้นสามสั้นครับสามสั้น
พี่พิมพ์บอกว่าหนูกิน
เอาอยู่แค่นี้
ลองเห็นบ้างนะครับสูตรนี้
ไม่มี รอก่อน
สามสั้นย่างกระทะ
รอทำไข่เจียวกิน
มากินจานก่อนเอาน้ำออกเอาน้ำออกลูก น้ำใครเดี๋ยวออก น้ำตั้งไว้นู่นไอ้ต้องทีวันน้ำหนูตั้งไว้นู่น
โอ้มีเป็นขอดี
ออกไป
พี่พี่ไปนั่งไปฝั่งนู้นเอียงไปฝั่งนู้นเดี๋ยวน้องพี่ไปนั่งด้วย
แม่
เอาน้ำมาก่อน รอก่อน แก้วแชมป์
แม่
อันอยู่อัน อันช้อน เอาหมูก่อนเดี๋ยวบัสเดี๋ยวแม่แบ่ง
พริกสดใส่พริกแห้งน้ำครับ
เลอะหมดแล้วลูกอิ่มหรือยัง
เผ็ดเบิดผงรสเพื่อความเผ็ดร้อน
น้องซีนี่ไม่ได้ไปจัดการหนูมันสกปรกมาก
ตำกินแล้วครับโคกหนึ่ง ปลาร้าครับ หอมแพ็ก
มาม่า
ตัดน้ำตาลจังหน่อยพี่น้องเลย
เดี๋ยวไปเทใส่ถังขยะ
ตัดน้ำตาลใส่จังหน่อย ต้องออกหวานนิดๆถึงจะแซ่บครับ
ต้องล้างเอง
เออผงนัวเฮา โอ้ผงนัวจะพุ่นเพราะท่านพร้อมพี่น้องเลยพุ่นเอามาไหนเอามาไหน ขาดไปแล้วครับนี่ผงพิเศษ
อะไรออก
อ่า
ถ้าแม่ใช้งานหนู
ใส่ครึ่งช้อนพอ
ร้อยหนึ่ง ถ้าพ่อใช้งานหนู
กินเนื้อย่างหมูพี่น้องเอ้ย
ช่วยพ่อทำงานพันหนึ่ง ช่วยถ้าช่วยล้างจานหนูสิบร้อย
ใส่ลง
วันไป แล้ว แม่ล้างไหม
แซ่บบ่
ไปรอแม่ในห้องน้ำไปไปถอดเสื้อผ้าออก
อาบน้ำไหม
หอมกลิ่นมะนาว
แม่อาบน้ำไหม อาบน้ำไหม
ใส่กับคุณจังหน่อยพี่น้อง
แม่อาบน้ำไหมเนี่ย
ล้างห้องน้ำ
ล้างจานก็สนุก ทำไมน้ำร้อน
เปียกเลย
โอ้ ชิมกันพี่น้องเลยแซ่บบ่
อาบน้ำให้น้องหน่อย
อืม แซ่บเลยพี่น้อง
เขาได้ร้ายพี่
ไปไป ตรวจน้ำกัน
ผู้นำเทศเรา
นี่ดู มาครับแล้วแล้วครับผม
ตำยังครับนี่ครับตำถาดเหรอ
เออ ตำมั่ว <laughs> นี่ยังก็ใส่
ของแสบอยู่กับผู้มักได้พี่น้องของแสบอยู่กับผู้มัก
โอ้กินกับหมูย่างครับแล้วนะครับพี่น้อง เออหักๆเอาเดี๋ยวบัดเอาวางคุณ
นี่ครับ ซื้อไม่หรอบ่
มันเราซื้อใหม่ มาครับกินเขาแล้วครับพี่น้อง ให้ตากล้องมันกินก่อน ตำหู ว่าแอะพูดว่า
ไหนแอร์น้ำเลย
กินหลายเป็นสีมันอ้วน
อุดมสมบูรณ์นะคือมึงไง
ชิมหมูย่างมึง
ตัดข้องกับมันจะข้อง ได้หรอ
มา พอได้อยู่
ไหนบ่ไหนฝนสิบหกไหนก่อนนะ
สามชั้นย่างเอา
เออลืม
รู้เสียไว้ครับ
ครับ เดี๋ยวครับ
มาเลยครับรอบลึกเด้อพี่น้อง
มาเท่ากินสมีแหละพี่น้องมาเท่า